ผ่านไปผ่านมาก็เข้ามาแวะ แวะเข้ามาทักทายเนาะค่ะ <coughs> เพื่อนๆมีอะไรก็พูดคุยกันได้ค่ะ การที่เราคอมเมนต์ ค่ะ ก็เราก็ยัง เราก็ไม่รู้สาเหตุเนาะค่ะ ก็ไม่เป็นไร สวัสดีค่ะ น้อย ยังอยู่บ้านอยู่ไหม ไม่เข้าใจค่ะ เบื่อเรื่องอะไร เป็นครีเอเตอร์เหมือนกัน ควรจะแนะนำกันไหมคะ ค่ะ น้อยยังอยู่บ้านตะลุรีข้างบนนะคะ แล้วก็ รีลก็อยู่ด้านล่างค่ะ เนาะค่ะ ค่ะ ก็เราก็ยัง เราก็ไม่รู้สาเหตุเนาะค่ะ <laughs> จ้า ไม่เป็นไรค่ะ ค่ะ อ่า อย่างนี้เนาะ ป้าก็ไม่เข้าใจเนาะค่ะ ค่ะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ อ่า แล้วแต่ แล้วแต่ความ เข้าไป ดูไลฟ์สดเนาะ เพื่อนๆก็บอกว่า รู้ว่าป้าไลฟ์ตอนช่วงเที่ยง แต่ก็พยายาม บางที เอ่อ หน้าฟีดเราเนาะ ทาง Facebook ก็จะดันให้เพื่อนๆเข้ามา ค่ะ ไลฟ์อยู่ เอ่อ ไลฟ์จากสุรินทร์ค่ะ จังหวัดสุรินทร์ค่ะ เพื่อนๆ การที่ เอ่อ เพื่อนๆเข้ามาคอมเมนต์ อย่างนี้ ค่ะ ขอความร่วมมือเนาะ ให้ไปช่วยพัฒนาโรงเรียนนะคะ ค่ะ ก็เลย ไปช่วยพัฒนาโรงเรียน ป้าไปทำอะไรให้ ถ้ามีอะไรเนาะ คนเรา มาก็เจอเลยค่ะ ก็เลยมี ก็เลยโพสต์สตอรี่ไป เชิญเข้ามาทักทายให้กำลังใจป้าได้นะคะ ในห้องไลฟ์ของป้าศิริลักษณ์ได้ค่ะ ค่ะ <laughs> เชิญค่ะ เชิญค่ะ <laughs> จ้า ไม่เป็นไรค่ะ ค่ะ สวัสดีนะคะ หนึ่งดวงตาเข้ามาเป็นท่านแรกเนาะค่ะ ใครเนาะค่ะ เชิญค่ะ ป้าไปทำอะไรให้ ถ้ามีอะไรเนาะ คนเรา ค่ะ ป้าก็ไม่เข้าใจเนาะค่ะ ค่ะ มาด้อมๆมองๆนะคะ ป้าก็ไม่รู้ว่าเป็นใคร เข้ามาดู แต่ก็ไม่เห็นทางนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่า เป็นเพราะอะไรถึง เอ ไอ ถึงปิดกั้นเนาะ <laughs> จ้า ไม่เป็นไรค่ะ ค่ะ ในตรงนี้ก็มีแต่ผู้สูงอายุที่ทำกันเนาะค่ะ บางคนก็มาแบบไม่รู้เรื่องรู้ สวัสดีค่ะ เข้าบ้าน บางทีเอ่อหน้าฟีดเราเนาะ ทาง Facebook ก็จะดันให้เพื่อนๆเข้ามาที่ คนที่มาเม้น เอ่อโดนบ้างนะคะเนาะค่ะป้าไม่เข้าใจค่ะที่เม้น เรื่องอะไรเราก็ไม่เข้าใจนะคะ ก็มีอะไรก็แนะนำกันได้เนาะค่ะเข้ามาดู แต่ก็ไม่เห็น ทางนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่า เป็นเพราะอะไรถึง เอ ไอ ถึงปิดกั้นเนาะ เข้ามาดู แต่ก็ไม่เห็น ทางนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่า เป็นเพราะอะไรถึง เอ ไอ ถึงปิดกั้นเนาะ เราจะเข้าไปดูทุกเวลาทุกอะไรก็ ก็เป็นไปไม่ได้เนาะค่ะ <laughs> คุณมาคอมเมนต์อย่างนี้คุณก็ไม่ต้อง ปากดูซีดหน่อยขอขอเติมลิปสติกสัก เข้ามาให้กำลังใจทักทายกันได้ค่ะเนาะ เนาะค่ะเนาะ เมื่อเช้าก็แวะทักทายเพื่อนๆ เพื่อนคนไหนบ้างก็เข้ามาทักทายป้าได้นะคะ ค่ะ เราก็ต้องจับไม้จับมือกัน เดินไปด้วยกันนะคะค่ะ คะ